เพื่อความเป็นธรรมก็เลยเสนอไปว่าเอาละควรจะต้องมีอีกสักสองหมาลาัยนะตรวจสอบก็เลยจะส่งไปให้หมาลายอีกสองหมาลายตรวจสอบนะว่าในภาพภาพของแตงโมที่ถ่ายคู่กับกระติกเนี่ยในเวลา21.56เนี่ยยืนยันสองหมาลายไหมว่าเป็นภาพตัดต่อนะก็เลยจะให้ส่งไปอีกสองที่แล้วกันเพื่อความแฟร์นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เป็นธรรม ก็จะส่งไปให้กับหน่วยงานของรัฐทาําการตรวจสอบอีกอีกอีกสองที่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางริไอก็มีการขอภาพต้นฉบับจากสำนักตรวจชาติหรอสำนักตรวจหชาตินะครับมาตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการให้ความเป็นธรรมกับกติกเขาให้ความเป็นธรรมกับแซนเขาเดี๋ยวจะหาพวกผมเนี่ยไม่แฟร์เนาะก็ะเลย แจ้งทราบว่าขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับว่าไม่เป็นทางการคือเป็นภาพตัดต่อแต่เพื่อความแฟร์จะไปตรวจให้สองที่นะดังนั้นเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาบอกว่าพวกผมไม่ยุติธรรมนะนะครับในส่วนของพตอบตรพลเอกนรรั์พันเพชรนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องที่ผมมีการร้องตั้งกรรมการสอบวินยัยจเิตำรวจแห่งชาตินะครับนะก็ไม่มีคําสั่งใดงอย่างใดน,นะครับดังนั้นที่มีการบอกว่า อบตรอให้ความสนใจคดีน้องแตงโมไม่เป็นความจริงนะต้องบอกกันว่าไม่เป็นความจริงและอบตรอท่านเนี้ยท่านไม่เคยให้ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องแตงโมอยู่แล้วนะครับดังนั้นใครที่พูดว่าผบตรอกีรพันเพชรเนี่ยจะให้ความ็นธรรมเรื่องน้องแตงโมหรือให้ความสนใจเรื่องน้องแตงโมหรือจะมีการตั้งกรรมการสอบอะไรไม่เป็นความจริงนะครับอันนี้ผมยืนยันได้นะครับเพราะว่าเรื่องน้องแตงโมเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราร้องที่จะเลงตราหนัชาติแล้วก็หน้าห้องของอบตรอ อดีกิฬาพันเพชรเนี่ยก็คือพลสมบัติพัน์นะครับซึ่งเราร้อเนี่ยนะด้วยเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างเะเลนะครับไม่มีการตั้งกรรมการสอบอไปอย่างใดนะต้องบอกก่อนฉะนั้นใครที่มาบอกว่ารับประกันว่าผบตกรกิฬาพันเพชรเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมงร้อง,องแต่โมไม่เป็นควา,ามจริงนะอันนี้ผมยืนยันนะครับว่าผมได้ตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วก็ไปไปที่ทะเลเนี่ยนะเรื่องนี้ไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใดนะเพราะว่าประเมินว่าคนที่เกี่ยวข้องเป็นหน้าห้องของ พบตรกีฬาพันเพชรก็คือพลตวัร์ศิลป์ซึ่งเราเร้อให้มีการตั้งกรรมการสอบในเรื่องนี้ด้วยนะไม่มีการตั้งกรรมการสอบเป็นอย่างไรน,นะแต่เรื่องส่งไปที่เจเลแล้วแต่เจเลไม่มีการตั้งกรรมการสอบเป็นอย่างไรน,นะอันนี้ก็ต้องชี้แจงให้ทุกคนทราบนะครับนะเราเราขณะน,นี้เรื่องของแตงโมอะหลายประเด็นเราตัดทิ้งไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ ที่ผมเงียบเนี่ยที่ผมไม่ได้พูดมาหลายสัปดาห์เนี่ยจริงๆผมรู้มันอยู่แล้วนะรู้หมดตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าผมไม่มีเสียงนะเดี๋ยวนะจะพูดเรื่องภาพตัดต่อนี้นานแล้วแต่ว่าเราไม่มีเสียงนะครับแล้วก็ซึ่งมันที่สุดคือคดีเนี้ยผมยืนยันนะครับว่าหลายคนก็บอกว่ามีการดึงเชงหรืออะไรไม่ใช่นะครับการการถ่ายภาพใต้น้ํา เนื่องจากว่ามันมีการถ่ายทั้งลำน้ํเจ้าพยาเครื่องมือที่มีการพิมพ์ออกมาเป็นดิจิตอลไฟล์นะครับนะเครื่องมีปัญหาอยู่ระหว่างการซ่อมอยู่นะครับมันเลยยังไม่สามารถที่จะพิมพ์ออกมาได้เสร็จสิน้นนะครับอันนี้มันมันมันติดที่รื่องพิมพ์เนืนะ่องจากว่าเป็นดิจิตอลไฟล์ที่มีการถ่ายทั้งลำน้ำเจ้าพยาแล้วมันเกิดเครื่องมันเสียกรณีเดนไอกำลังซ่อมอยู่อันนี้มันก็เลยยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยพิมพถภาพตัวนี้ให้ทุกคนดูได้ ในส่วนของอย่างอื่นเนี่ยก็เสร็จสิ้นนะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับในเรื่องของอโทรศัพท์ของคนบนเรือทั้งหมดนะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะก็รู้แล้วว่าใครโทรหาใครโทรยังไงอะไรทุกอย่างก็อยู่ระหว่างการดําเนินการขั้นตอนต่อไปในเดือนนี้ดีเอสไอก็จะมีการไปสอบแอนนาในเรือนจําไปสอบทนายตั้มในเรือนจําัวขึ้นมาการสอบทนายตั้มครั้งนี้สําหรับคนบนเรือเนี่ยน่าจะหนาวนะ พราะคุณเนี่ยไปกล่าวหาทนายตั้มไปเยอะเลยไหนจะบอกว่ามีคลิปเสียงที่อัดอยู่ร้านอาหารตอนที่ไปเจรจาพูดคุยกันสองไปกล่าวหาวาทนายตั้มเนี่ยไปหลีแฟนของนายปอนะอันนี้ผมบอกเลยว่ามองว่าทนายตั้มเนี่ยเขาจะมีประโยชน์ต่อคน,นเรือมากเลยนะในคดีนี้ซึ่งทีเอ็ไอจะมีการเข้าไปสอบทนายตั้มกับแอนนานะครับในเร็วนี้ในเรือนจำนะก็ต้องบอกทุกคนนะครับว่า สนุกสนานะอะพอดีเนี่ยนะแล้วก็ยังมีพยานอีกอีกรอบที่สามนะครับที่จะมีการออกมาเรียกพยานรอบที่สามอีกอีกจํานวนมากนะครับที่จะต้องเข้ามาให้ปากคําผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าอํานาจของดิไอมีอํานาจในการเรียกทุกท่านมาให้การนะครับไม่ใช่ไม่มีนะอาจารย์เดชาไม่ได้ดูมาตรายี่สิบสามทับหนึ่งที่อาจารย์มาเท้อธิบายผมไม่โทษอ,อาจารย์เดชาเพราะว่าแกไม่ได้แม่นกฎหมายอยู่แนละ้วแกชอบมัว่วนะเพราะแกชอบมั่วอย่างนี้ย แกก็เลยไม่ได้ไปดูยี่สามกับหนึ่งผมไม่ได้ว่าครับแต่เอานะด้วยการที่แกอายุมากแล้วแกอาจจะหลงหลงลืมไปบ้างนะก็อย่าไปถือโทษโทษแกเ,เลยเอาเป็นว่ายีบสามกับหนึ่งสามารถเรียกใครมาให้ปากคําก็ได้สองถ้าไม่ให้ปากคําแล้วให้การเทจนะคุณก็มีโทษจําพุกสองปีนะครับส่วนถ้าไม่มาก็มีโทษจําพุกหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างมีกฎกติกา มีกฎหมายรองรับทุกอย่างมีหมดนะครับถามว่าทําไมวันนี้เรื่องมันเงียบเรื่องไม่ได้เงียบครับนะเนื่องจากว่าในขณะนี้พี่ยักษ์นะครับนันตพลดีจะทำเนาะมีคดีที่ที่ทกับผมทั้งหมดสามคดีผมบอกก่อนนะพันธุ์วดีนัพลกับพวกเนี่ยทําคดีร่วงกับผมสามคดีคดีแรกคือคดีหมูเถื่อนนะค,คดีหมูเถื่อนก็ ขณะนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลที่พิยักษ์นันตพลดิษธรรมเนี่ยที่เป็นชุดคดีน้องแตงโมเนี่ยทําคดีมูเถือนด้วยสองคดีโกธรกับพวกสิบสองคนบุรุษป่าเขาใหญ่ซึ่งพิยักษ์เป็นผู้รับผิดชอบในคดีของโกธรเป็นคดีที่สองนะคดีน้องแตงโมเป็นคดีที่สามดังนั้นทั้งสามคดีจริงจะต้องสลับกันสลับกันไปทําบางครั้ง จะเห็นได้ว่าจะมีการนัดกันยก,ยกแผงบางครั้งก็จะเป็นช่วงเพราะว่าบางทีผมก็ต้องให้เวลาพจารณาไปทาคดีโกธรซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการแจ้งหาโกอรกับพวกที่มีการลุกลูกปากเขาใหญ่คดีของหมูเถื่อนก็มีคดีความสาคัญที่พี่น้องเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงสุกรต่างต่างทั่วประเทศที่ได้ความเดือดร้อนและเป็นคดีนโยบายของรัฐบาลก็อยู่ระหว่างการออกหมายค้อนออกหมายจับนะครับพวกนักการเมืองหรือ เจ้าที่ของรัฐเพราะว่าเนื่องจากว่าคดีพวกนี้พอส่งไปยังปปชเนี่ยปปชก็ไม่ส่งคืนมาให้แต่นั้นเราต้องทํางานสามสามเรื่องพร้อมกันในเวลาเดียวกันผมทําคดีไอตอนเนี้สี่เรื่องนะทั้งหมดสี่เรื่องเรื่องที่สี่ผมทําคดีไอคือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะผมทําคดีไอเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหมดสี่เรื่องเนี่ยผมทําคดีไอนะเรื่องที่ห้าที่ผมจะทำคดีไอก็คือเรื่องหวประมูลของประกันสังคม อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ห้าที่ผมจะทำด้วยนะแต่นั้นเนี่ยผมทําคดีกับเดซไอหลายคดีผมยังต้องวิ่งลอกไปอาคาร B บ้างมาอาคาร A บ้างนะแต่นั้นเนี่ยพวกเราทุกคนไม่ได้อยู่นิ่งนะต้องบอกก่อนบางคนบอกว่าทําไมมันเงียบไปไม่ใช่ยิ่งเงียบยิ่งดีครับยิ่งเงียบทําให้พวกคนบนเหลือไม่รู้ความความเคลื่อนไหวไม่รู้อะไรเลยนะในบอลจะพูดอะไรก็พูดไปในอู๊ดจะพูดอะไรก็พูดไป คนบนเรือจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับแต่ผมไม่ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่าหากเรื่องนี้ไม่มีผลตำรวจภูทรภ้างหนึ่งไม่ตั้งการดรับมือในการยื่นหนังสือว่าดีเอสไอไม่มีอำนาจในการเรียกตำรวจมาสอบปากคำจำไว้เลยนะครับว่าถ้าคดีนี้ที่เราทำอยู่นี้ไม่มีผลทางคดีตำรวจภูธรนบ้างหนึ่งจะไม่ทำหนังสือถึงอธิบดีดีเไอ จะทําไม่จะไม่ทําหนังสือถึงพี่ยักษ์นะัทพลนิทธิธรรมว่าทีเอสไอไม่มีอานาจหน้าที่ในการเรียกตํารวจมาสอบปรกคำหรือเรียกใครมาสอบปรกคำเพราะเป็นเลขสืบสวนเห็นไ,ไหมครับอันนี้ผมบอกให้ฟังนะว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่มีผลนะต่อตํารวจทั้งคณะนะครับอ,อ๋อคดีพี่ยักษ์ไม่ได้ทําคดีสวรครับคดีสวเป็นเป็นวิศณุชิมตะกูลนะ นะครับเป็นวิศนุจินประกูนที่เป็นรองที่ปดีเทียนไอแล้วก็ก็ใช้ชุดรองที่ปดีเทียนไอเป็นผู้ทําคดีนะครับสว ость, นะครับคดีพิยักับผิดชอบอยู่สามคดีคือคดีโกรธรคดีมูเทือนคดีน้องแตงโมนะครับนะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่พิยักับผิดชอบผมรับผิดชอบสี่เรื่อง,ง ver, เรื่องคนบุรีไฟฟ้าเรื่องมูเทือนเรื่องของโกรธรเรื่องของน้องแตงโมนะผมทำอยู่สี่เรื่อง นะครับอันนี้คือต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะแล้วผมไม่ได้ทาแค่เดีไอนะผมทํากับปอสอเรื่องของเถื่อนนะครับปอสอเรื่องของเถื่อนของจีนเทานะและผมยังต้องทํางานกับกองบัญชาการตำรวจ t h o ภาคสองด้วยเรื่องของพอเซ็นเตอร์นะเรื่องพอเซ็นเตอร์ที่มีการอา่จะมีการจับกลุ่มข้อมมานะเดี๋ยวให้ดูภาพนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูข้อหมา คือคือพวกเราทํางานเนี่ยทางานกันหลายหน้าเนาะไม่ได้ทํางานกันหน้าเดียวแต่นั้นเนี่ยบางทีทุกคนอาจจะไม่เข้าใจว่าว่าเราทําอะไรกันคือพวกผมเนี่ยทางานกันหลายหน้าแต่นั้นเนี่ยมันมันเวลาเราทํางานเนี่ยเราทํากันหลายอย่างนะครับแต่นั้นทุกอย่างคือมีการทํากันหลายหน่วยงานเราไม่ได้ทําแค่หน่วยงานเดียว ทำก็ใช้หน่วยงานก็นช่วยกันทำ